ถ้าเป็นทุกคนจะเลือกอะไรระหว่าง Honda Jazz Gk คันนี้ หรือ Honda City Turbo นี่คือ Honda Jazz Gk ที่เป็นตำนานค่ะทุกคนด้านหน้าของเขานี่มีความหน้าสั้นถือว่าขับง่ายนะ เวลาเข้าต่อเข้าซอยเล็กๆ นี่สบายเลย และนี่คือ City Turbo ด้านหน้าถือว่าค่อนข้างยาวค่ะทุกคนแต่ว่ากระจังหน้าเขาออกแบบมาคล้ายๆกันเลยอะเหมือนกันเลย และนี่คือด้านข้างของ Honda Jazz ค่ะทุกคน ไฟเลี้ยวไฟกระจกเขามีให้เรียบร้อยแล้วนะ พร้อมกับที่จับประตูเป็นแบบ keyless ค่ะทุกคน สามารถกดล็อกรถปลดล็อกรถได้เลยค่ะ ติดๆและนี่คือด้านข้างของ Honda City คันนี้ อุ้ยคันนี้ได้ล้อแม็กแต่งมาแล้วด้วย ไฟเลี้ยวไฟกระจกมีให้เหมือนกัน ที่จับหลักโอ้ที่จับแบบ keyless เหมือนกันเลยปลดล็อกรถ ล็อกรถได้เหมือนกันค่ะและในเมื่อน้องไปทรงแฮชแบ็กเหมือนกัน เรามาดูด้านท้ายทั้งสองคันกันบ้างดีกว่าว่าจะกว้างขนาดไหน และนี่คือด้านท้ายของ Honda Jazz ก่อนพับเบาะค่ะทุกคน ถือว่ากว้างไหมเหรอ ก็ได้อยู่ นี่ได้ประมาณนี้นะคะ เก็บของได้ก็ประมาณหนึ่ง เดี๋ยวเราดูตอนพับเบาะอึ๊บ นี่โอ้โห กว้างมากอ่ะเถอะไปให้ดู ขอรองเท้าก่อนตึ๊ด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 อุ้ยสบายอ่ะ ถือว่ากว้างเลยค่ะทุกคนนี่ และนี่คือด้านท้ายของ Honda City ที่ยังไม่พับเบาะ ขออนุญาตเข้าไปนั่งให้ดูก่อน เออโอ้ยทุกคนมันมันไอ้นี่กว่าหัวฟังชนเลยอะแต่ต้องระวังหัวนะทุกคนเมื่อกี้หัวชน ก็ถือว่าในระดับหนึ่งแต่เออแต่หัวชนนะคะ ทุกคนระวังใครแบบว่าตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยระวังหัวเลย และนี่คือฝั่งคนนั่งของ Honda Jazz ค่ะทุกคนหุยหัวฟองไม่ติด กว้าง ถือว่านั่งได้สบายเลยนะเนี่ย และนี่คือฝั่งคนนั่งของ City เฮ้ย ก็ไม่เลวนะ ถือว่าหัวไม่ชิดก็ดีแล้วค่ะ และนี่คือภายในของ Honda Jazz Gk ตริง ฟริง อ่า นี่กระจกถือว่าใหญ่แต่ไม่มีไฟให้นะ เอ้า แต่ทำไมเอากระจกให้อยู่ฝั่งคนขับอะแล้วคนนั่งอะและนี่คือภายในของ City Turbo ฟริง เอ้า เหมือนกันเลยอะเอ้าก็เขาแบรนด์เดียวกันเขาต้องเหมือนกันสิ และหน้าจอของเขาเป็นแบบ touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุก็ได้ แต่แต่แต่เชื่อมต่อ Apple CarPlay ไม่ได้ดิ โหทำไมอ่ะ และที่ขาดไม่ได้คือหน้าจอของเขาเป็นแบบ touch screen ถือว่าใหญ่เลยนะ คันนี้นะเชื่อมต่อได้หมดเลยบลูทูธ เอฟ เอ็ม และคันนี้สามารถเสียบสายเชื่อมต่อ Apple CarPlay ก็ได้ ดีอะเราสามารถเสียบสายได้เลยนะ Apple CarPlay ก็ขึ้นเลย และในส่วนของแอร์ของเขาอ่ะเป็นยังไง เป็นแบบดิจิตอลนะคะทุกคน นี่เราสามารถปรับได้เลยโอ้ยโหมดต่างๆ ปรับได้แบบนี้เลย ถือว่าทันสมัยนะเนี่ยแบบดิจิตอลน่ะ